ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะผม PTY Replay ที่ดีทีวีนะ อยู่ผมวอลเลมพระคนเดิมเลยเช่นเคยนะ อยู่เกม Special Force 2 นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นนะก็เรียกได้ว่าการมาโชกกากนั่นเอง นะครับ ส่วนด้านนี้ผมจะเล่นในปืนที่เรียกว่าเล่นมั่วนั่นเองนะ บอกเลยว่าส่วนด้านนี้ ถ้ากากก็ขออภัยด้วยนะเจอกันในเกมอีกทีหนึ่ง เราเจอกัน อันนั้นนะหรือคนเดียวนั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาให้ตายเอาให้ตายเอ้ยเอ้ยได้อยู่ยิงกำแพงปูนเลย นายแม่นแม่นไม่ต้องเล็งหรอกนะบางทีอะ
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
เอ้ยเน่เน่เขาเรียกว่าไง ใช้ได้นะตบมือ
เป้าหมายเริ่มปฏิบัติการชิงมันมาให้ได้
แต่กูมาถือสไนทำไมนะฮะ ไอ้บ้าโคตรแกล้งกูเลยให้กูถือสไน Shut the fuck ลื่นๆนะ บ้าสไนกูเล่นไม่เป็น ว้าว กูบอกแล้วกูเล่นไม่เป็น ต้องบอกก่อนเลยสไนเกมนี้แม่งเล่นยากนะครับใครแม่งเล่นเก่งเนี่ยแม่งโคตรเทพ
เราได้ที่ตั้งของเป้าหมายเริ่มปฏิบัติการชิงมันมาให้ได้
นะครับยิ่งเป็นกลเลยนะคิดว่ากูคิดว่าพีบี2นะครับ วิ่งก่อน กูดิเฮ้ยเอ้ยหนึ่งตัวลาดเขาหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ ดีครับ Flash Flashbang Reload หายไปแค่สั่น AUG Reload ไม่เคยเล่น AUG นะ มาดิกูจะตอกมึงให้นะมานี่มาไอ้เหี้ยระเบิดกูมันคือกลับมา มาเหอะได้หมดอะร่างกายใหญ่ปะทะแล้วน่ะ เหลือกูคนเดียวอีกแล้ว ไอชิบหาย นี่ มาแล้ว จะแม่เต๊กคุณไซ ในห้อง ไอสัตว์เอ้ย
เราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
ได้ยินไม่ผิดไงในห้องอะโถ บอกเลยว่า พี่นี่เล่นมาหลายเกมแล้วน้อง
การเคลื่อนไหวฉันจะให้พวกมันชิงของเราไปได้
คือเกมพวกจริงๆเนี่ย กูรู้แก้วหมดแล้วนะฟังเสียงเนี่ยนะไม่ต้องสอนกูก็รู้โอเค แหม ฟังก่อนนะ หลังหนึ่ง ตรงนู้นหนึ่งโอเค กดดีให้ โธ่ เรื่องจะวัดกับพี่เนี่ยมันลำบากน้อง จะวัดกับพี่เนี่ยมันลำบากลำบากน้องพี่จะบอก แต่น้องจะวัดกับพี่นะ ไปแม่งเลยครับ ซุ่มแม่งอยู่ได้สุดท้าย เหลือกูคนเดียวอีกแล้วไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียวตลอด ห่วยยืมปืนหน่อยละกัน ไปเอาของกันมั้ง ฮัลโหล สู้ๆเออกูสู้อยู่นะสู้ๆมึงจะ game over คุยอะไรมึงจะส่งมาทำไมเนี่ยฮะมึงแช่งกูชื่อมึงเหมือนแช่งกูไงไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วมาสามทางอย่างงี้ก็กูดู บวกเลยเออกูบวกแน่กูบวกแน่นอน หลัง กูได้ยิน ไม่หาไม่เจอ ไม่มามึงมันไม่มา โอ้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 กูก็ว่าเสียงมันใกล้ๆ เข้ากูอายกูอาย ไอ้แค่คิวไป4ตาย3กดอายกดอาย เล่นมาเยอะแล้ว FPS ไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลย กูก็ว่าอยู่ไงไอ้เหี้ยตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย เดินด้วยสัญชาตญาณแล้วกัน มึงจะหย่อนน้ำเหี้ยอะไรกันตั้งนานแล้ว It's my turn Daryl It's Daryl กูรีโหลด ข้างล่างนี่มีมั้ย ไม่มี วิ่งไปงั้นแหละ ยิงไปงั้นแหละ เช็คก่อนนะโอ้หวัดดี โอ้หวัดดี เฮ้ยอยากจะรู้เธอเป็นอย่างไร ตั้งแต่วันนั้นที่เลิกกันไปขึ้นไปดิมึงเข้าห้องไปดิ ลงมาทำไมกันแล้ว แม่ลงมาทำไมกันแล้ว ในห้องคลองแล้ว
ศัตรูชิงของเราไปแล้วรีบค้นหา
ห้องคลองแล้ว
ไม่ได้
เอาไปแล้ว แม่พวกนี้มันไม่เป็นกันดีกว่า อ่ะเดิน หาเดิน ดักคนนี้เล่นเป็นครับ มาดักตรงนี้ โอ้ยยิงไม่โดน
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
อย่างผมมาโดดบวกเลย ตรงนี้ขอบนี้ นั่นแหละ
ว่างระเบิดไปแล้ว
นี่ปาทำไมเนี่ย ขอบนี้
ว่างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยมาดิ
โหลดกระสุน ปะทะพวกเรานำไปหนึ่ง
ไหนวะเฮ้ย มาดิ มาเร็ว
กระสุนคุ้มกันด้วย
โชคดี กูมาแล้ว สวัสดีครับ น้องเอ้ยไม่ตาย
ระเบิดไปแล้วคุ้มกันด้วยระเบิดแล้วหาที่กำบัง
แม่งไม่มีใครเข้าห้องเลยป่ะเข้าบ้าน
ระเบิดแล้ว
ก็ได้ ปิดทางไว้ก่อน ไม่เข้า ไม่เข้า สวัสดีจ้า
กระสุนคุ้มกัน
เดี๋ยวก่อน
ระเบิดไปแล้ว เรานำไปหนึ่งโหลดกระสุน
หนัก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  โอ้ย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 เลือดกู หนักหนักหนัก เฮ้ยนี่สไนมันเล่นยังไงวะผมจะพยายามเล่นนะ มัน เขาเรียกไงคลิก scope อ่ะ แม่งคือตอนนั้นคือผมเล็งแล้วแบบเล็งโดนแล้วแม่งยิงไม่โดนไงงง ไปลองคลิก scope ดู ช่วยเพื่อนดีช่วยเพื่อนดี ไปดิ เออ ไปดิบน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 เออ
ภารกิจสำเร็จ
คิดว่าไม่เห็น
ทั้งหมดถูกสังหาร
เออต้องอย่างนี้ มันไปทางนู้นกันหมดเลย ที่ฉันยังวนอยู่ที่เดิม ยังไงวะ แบบนี้ปะวะ เอ้าเมื่อกี้มันตรงนู้นมันยิงตรงนี้วะ ยังไงวะ แบบนี้เองโอเค รู้แล้ว รู้สไนแล้วเล่นไงแต่กูจะไม่เล่นครับ เอ้ยกระสุนหมด รีบ เล่นไม่ขึ้น
นี่ ฝันดีที่ผ่านในฝันรักแล้ว what the fuck you นะครับ